สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มี quest ที่ สี่ นะคะของ Season of Flight นะคะก็มาถึงแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะสำหรับ quest ในวันนี้นะคะก็มาดูกันเนาะว่าเขาจะให้เราเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใน map กันโอเคค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน map กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปกดรับ quest กับอาเจก่อนเลยนะคะนี่โหเพื่อนเยอะมากๆวันนี้ quest ต้องเสร็จไวแน่ๆโหมีบางอย่างเกิดขึ้น มีบางอย่างที่ไม่ปกตินะเกิดขึ้นที่นี่เหรอ อะไรอะ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูวุ่นวายมากเออฉันก็งงเหมือนกันคืออะไรนั่นไงตรงนั้นดูนั่นสิไหนไหนยังว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยฉันจะสาบแกเธอเดี๋ยวฉันสาบแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะมีกุ้งอ่ะก้อนหินโผล่ออกมาจาก Golden Wasteland นะคะอ๋อมีก้อนหินแล้ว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 คือเราต้องมานั่งรับ quest ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยต้องต้องนั่งตรงนี้นะคะแต่ว่าทีนี้เพื่อนเขานั่งไปแล้วนะคะเราก็เออกดเครื่องหมายบนหัวตรงนี้นะคะเพื่อทำ quest ต่อได้เลยเนาะโอเคภารกิจก็คือให้เราเนี่ยช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเจ้านกน้อยนั่นเองนะคะที่โดนลมพัดนะคะปลิวไปตามสายลมนั่นเองเดี๋ยวเราไปช่วยน้องกันโหเต็มเลยเพื่อนก็บินกันเต็มท้องฟ้าเลยนี่อุ้ยลมแรงมากโอ้ยยังเจ็บอ่ะโอ้ยนั่นไงเจ้านกน้อยฉันจะช่วยแกเองย่าช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เราว่าทางนี้มันน่าจะเป็นแบบบินทวนทวนลมอะค่ะเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่านะบินตามลมไปมันจะได้บินง่ายขึ้นโอเคบินตามกระแสลมไปนะคะแล้วก็พยายามหลบพวกก้อนหินหลบยากมากอันเริ่มเลยอุ้ย โอเค เจ้านกน้อยอยู่ที่ไหน <laughs> หลบยากมาก โอเค พยายามกดปี๊บที่ตัวนะคะ จะได้มองเห็นน้อง จะโดนไหม อุ้ย โดนปะ ถ้าจะโดนนะ <laughs> ฉันจะช่วยแกเอง โอ้ ฉันช่วยตัวเองให้รอดก่อนดีไหมเนี่ย <laughs> โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เหลืออีกสามตัว เฮีย นี่แน่ ได้แล้ว โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ quest จบไวเพราะว่ามีเพื่อนๆมาช่วยกันเยอะเนาะ โอเคค่ะ สำหรับใน quest วันนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดินแดนแห่งนี้ได้ถูกสาปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นเหมือนกับดินแดนของ Golden Wasteland เลยอะ่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่า เออในครั้งหน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เหล่านกน้อยก็ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว แล้วก็อะไรเนี่ย ทำไมบั๊ก <laughs> นก นกอะไรมาตีกันเชียงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ ไม่นะ ตายแล้ว ไททันเหรอ ไม่น่าใช่ คืออะไรอะ่ะ โอ้ ประตูได้ดับลงนะคะ โอ้ เนื้อเรื่องเข้มข้น เนื้อเรื่องเจ้มจน น่าติดตามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ต้องมารอดูนะคะว่าใน quest ที่ห้านี้เราจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไงนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของ map เนาะ ก็ถูกเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ โห น่ากลัวมากๆเลยอะโอเคค่ะทุกคน ก็อย่าลืมมาทำ quest กันด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน quest ที่ห้านะ ก็ลาไปกับการติด bug ของอาเฮียแกเนี่ยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน